โอ้ ทางเข้ามา อย่างโหดครับ ดั้มซิ่งดินด่วนก็มานะเมื่อกี้ครับ ไม่ได้ถ่ายทางเข้ามายาก ดั้มซิ่งดินด่วนใกล้ถึงที่จอดแล้วครับ ทางเข้ามายากครับ นี่ เกือบถึงที่จอดแล้ว เดี๋ยว ถ่ายให้ดูไปเรื่อยๆครับบรรยากาศวันนี้ นี่ ครับ ใกล้จะถึงแล้วครับ อีกประมาณ 4 กิโลได้ไหม สภาพทางแบบนี้เลยครับ 4 กิโล นี่ ไปอีกจะเป็นเหมือนหมู่บ้านเขานะ แต่เป็นกระท่อมนา เป็นที่นาเขา โอ้ นี่ครับ แก๊กวิบากมันต้องมาแบบนี้ โอ้ ป๋าเด่นเราครับ กำลังปัดริ้วเลย <laughs> ปัดยอด ยาวเลย โอ้ย ไกลนะ เอาไปอีกไกลอยู่นะ ไปลุง <laughs> อยู่นี่แหละ ไม่ได้ทำบุญแล้ว โอ้ย ไกลอยู่ครับ
โอ้ มีเรา 3 โล 3 โล บอล เขาเทแล้ว
มัน
ไม่ได้หรอ
ผมจะออกได้ยังไม่รู้เลยนะ เอาเขาเทหินออกไปเนาะ
อาจารย์ปาล์มเอ็ม
ทีมงานตาเด่นเราครับ นี่ ไอเสือเป้ย เสือเป้ย ไอ้ ขอดเทแล้วเนี่ย
เทแล้วบ่
ไป เดี๋ยวเขาเทรถกระบะมาไม่ได้ ไป โอ้ เละเลยวะ ป้าลุง
อะไรจะลงอยู่นี่เลยไหมเลย
เดิน
น้องขโมยรถไปแล้ว
ครับเดี๋ยวไปเปลี่ยนเอากล้องก่อน
เมื่อกี้ไอ้ดินดวนมาขับเซเข้าไป
เอาเป็นโฟร์วิวเนาะ
ทำยูทูบก่อนเลย
ครับ ไปเอาทางเข้าครับ ครับสวัสดีอีกครั้งนะครับ กับทีมงานตะเด่นเรานะนี่รถเที่ยววานครับ นี่ทางเข้าอย่างโหดเลยครับ นี่รถอ๊อดดั้มซิ่งที่ทีมงานตะเด่นเรานะนี่นะทั้งหมดเลยครับ รถป่าเจรถลุงกี้ รถเสียกี้เสียเป้ย โน่นครับ จนปิดท้ายด้วยรถเท่าแก่ฟอร์ดเราครับเท่าแก่น้อยเรานะ นี่ บรรยากาศครับ ทางเข้าฮารุโหดนะถึงได้ปูหินกันครับ เกือบไม่รอดเมื่อกี้รถเราไม่ใช่โฟร์วิวเนาะ ตามรอยหกล้อครับ ไปแล้วครับ <laughs> นี่ นู่นครับยาวเลยครับขบวนเรา ยาวเหยียดถึงนู่นครับนี่ฟอร์ดเรามาแล้วอ่ะ เดี๋ยวหลบรถกระบะครับ เสียวลื่นนะ มาแล้วมาได้ไหมนอนลื่นหรือเปล่านอน อ่ะ นี่ครับ ไปได้ครับลุยไปได้ น่าจะมีรถแห่นะเสียง อ่ะ โอ้รถไม่ได้เติมน้ำมันมาด้วยครับ ด่วนจัดเมื่อเช้าเลย มาไม่ทันทีมงานเรานะ ครับชมบรรยากาศนะ รถเสียกี้ครับ นี่รถลุงเจ๊เรานะทีมงานตะเด่นเราครับ ยกเลย <laughs> ยก นี่ เบาวิวครับผู้จัดการเราเจ็ดจอย เทแล้วกลับเลยหนู
นะ
กลับเลยเทแล้ว
เอาบุญก่อน
<laughs> โอ้
เฮ้ยเนี่ย
ควันตลบเลย
โอเคแล้วบอก
รถกระบะเทนภูรถกระบะเข้ามาหนู รถเข้ายาก
ไม่แน่นะทำไมมัน
ไม่แน่ใจโอ้ โอ้ เสือภูเขาครับ <laughs>
เห็นน้ำไม่อาบ
ไม่รู้รถติดอะไรครับไปดูก่อน สงสัยจะให้เทไปเรื่อยๆครับ ไปได้เปล่าเนาะ โอ้เข้าไปเรื่อยๆครับ ทีมงานเรากันครับ รถต้องฟอร์ดเป็นอะไรไม่รู้ ใส่จมครับ นี่ รถเราอยู่ตรงนี้ครับ รถนกฟอร์ดเป็นอะไรไม่รู้ครับเบี่ยงลงใส่จม ครับเกือบถึงแล้วนะ เกือบถึงวัดแล้วครับ โน่นดูขบวนครับ บรรทุกสายบุญครับ ยาวครับ วัดนี้อยู่ลึกนะ ตำบลห้วยลาดอำเภอห้วยลาดครับ นี่ กลางทุ่งนาเลยครับมาถึงบริเวณในวัดแล้วนะ นี่รถลูกทีมงานตะเด่นเราครับเบาวิวนะ ทีมงาน จอดนี่เลย กินข้าวว่างั้น
อย่างนี้เอ็ม
มาเยอะนะครับ หวานเจเรานะ ทีมงานเราครับวุ่นวายเลย แล้วครับ เริ่มออกไปเทกันแล้วนะ เราไปเททางเข้าถนนนะ ครับ เทไปเรื่อยๆครับ